เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Dirty World นะครับ ซึ่งเชื่อไหมเกมนี้ไม่ได้อัปเดตมา2 เดือนแล้ว มันไม่ได้อัปเดตมา 2 เดือน ซึ่งรู้ได้ว่าเกมไหนไม่ได้อัปเดตมาโคตรนานอะหรือนานมากๆก็คือมันจะมีอัปเดตใหญ่แน่นอน ไม่ใช่ตอนนี้มันยังมีรถไฟเลย ตอนนี้เราก็จะมาทำเป็นธุรกิจรถบัสเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าไม่อยากเจอธุรกิจนี้มาอยาก เราหาจากธุรกิจนี้มาอย่างยาวนานนะครับ ขาดจากธุรกิจมันโคตรนานนานเลยปะ ซึ่งทุกคนอาจจะรู้ว่าบ้านผมจะฝนจะตกแล้วด้วยเสียงเมื่อกี้ไหมล่ะ เอผมขออนุญาตเปิดอันนี้ทั้งหมดก่อนนะ โอเคผมเอาโปไว้ตรงนี้เฮ้ย แกมาทำรถบัสของฉันได้ไง เออหลบให้ก็ได้เว้ยไม่ไปแล้ว หวังว่ามันน่าจะมีลูกค้านะ อะไร วันหน้าจะมีลูกค้าเลย หวังว่าวันนี้จะมีลูกค้าเลยเออ วันหน้าเลยเออใช่ไม่ได้ใช่ไม่ได้ ก็สวัสดีตำรวจครับ โอ้สวัสดี ผมคิดว่านะ วันนี้น่าจะเหมือน EP 2 กับ EP 4เอ้ย EP น่าจะ EP 4หรือ EP อะไรมั้ง EP 5หรือเปล่า น่าจะ EP 5น่าจะอะไรงั้นเออทุกคนอยากขึ้นรถบัสผมไหม เออ อยากขึ้นรถบัสผมไหมเอออยากขึ้นครับรอก่อนเดี๋ยวชนรถคันหน้า โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นนะเปิดประตู โอเคผมขึ้นแล้วขึ้นแบบไหน โอเค คนนี้ก็ขึ้น คนนี้ก็ขึ้น ขึ้นแบบชนนี่นะไอ้บ้าเอ้ย เย่แล้วรถบัสเกือบติดเลย เกือบติดหลุมมันจืบ โอเคทำไมมุมมันเป็นอย่างนี้วะ เออทุกคนอย่าขึ้นรถบัสไงอย่าขึ้นสิไม่ใช่ขึ้น มาขึ้นโอเคขึ้นแล้วนั่นไม่ใช่ขึ้นไว้ไอ้บ้าฉันจะไล่จับแก เอ้าขอโทษเถอะพี่โอ้ย จุชนใจไปไหนครับ เดี๋ยวผมพาซิ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาซิ่งก่อนโอ้โห โคตรซิ่งเลยเฮ้ยใจเย็นเออเออตองตางเงี้ยงานตองตางเงี้ยผมได้ลูกค้ามาห้าคนแล้ว คนนี้เป็นเจ้าของฟาร์มเหรอโอ้ มาส่งตรงนี้ครับ อันนี้ไม่ต้องไปให้ส่งก่อน โอเค เออ ไม่ต้องไป อ้าว โอเค น่าจะเป็นเก้าเอ้ย แกรู้เปล่ารถคันนี้มันมีมูลค่ามากเลยนะเว้ยอ้อไม่น่ารถบัสของฉัน โอเค5ลบ2เหลือ3โอเค จึบ เอ้ยไอ้ลูก ไอ้รถเวรเลย ตัวไม่อยู่แล้วโว้ยช่วยด้วย แก๊งโจรปะนะโอเคมันคือแก๊งโจร ซอยคอยนี่มันคือแก๊งโจรโอ้ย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  เหลืออีกสามคนแล้ว โอเค เลี้ยว คุณต้องไปไหน คุณ อ๋อ คุณจะไป hotel เหรอ จี๊บ ตองตางเงี้ยงัง ขอบคุณที่มาส่งนะครับ คุณระวังรถด้วย อะ ไม่นะ รถบัสของฉัน อ้า ไอ้บ้าเอ้ย ส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้าน แกเอา AK-47 แบบพรีเมียมไปกินเลย ตองตางเงี้ยงัง โอเค เรียกรถใหม่ก่อนนะ โอเค คันที่ 9 มาดิ ตองตองตางเงี้ยงังเงี้ยงัง คนที่สองจะไปไหน คนรองสุดท้าย อ๋อ คุณจะไป hotel ใช่ไหม เอ้ย ไม่ใช่ ไปไหนนะ ตูได้ลูกค้าคนที่สามแล้ว โอเค คนที่สองจะไปไหน อ๋อ คุณจะไปฟาร์มเอเลี่ยนเหรอ ไม่ใช่ ตูคือไอ้นี่เว้ย เอ้ย ตูจะไปร้านเบอร์เกอร์ โอเค คุณอยู่ดี <laughs> เปิดเผยแม่งเลย โอ้ คุณไม่ได้มาคนเดียวใช่ไหม คุณมาหลายคนใช่ไหม ขอซัดสักบาทนะโบ ตีไม่โดน คนที่สามจะไปไหน คุณจะไปที่ร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหม อ๋อ คุณลงรถแล้วนี่นะ นี่ คุณรถล็อกใช่ไหม ระวังด้วยนะครับ ว้าว โอ้ย คนสุดท้ายจะไปไหนครับ โอ้โห เสียงฟ้าร้อง คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบ ซึ่งถ้าได้ยินเสียงฝนกับเสียงฟ้าร้องนี้ไม่ต้องสงสัยฝนตกแน่ โอเค คนสุดท้ายจะไปไหน คนสุดท้าย โอ๊ย จะมาทำทำไมเนี่ย โอ้ คุณจะไปบ้านหลังสีแดงตรงนั้นเหรอ ได้ ขับแบบนี้เลย โอเค เขาลงแล้วไปแล้วเว้ย เฮ้ย มันใกล้จะค่ำแล้ว โอ้ย เอ้ย จอดตรงนี้ก่อน โอเค ของเราเลิกยามตี 1 เดี๋ยวหัวหน้าแม็ก ช่างหัวหน้าแม็กสิ ครับ เลยตี 1 หัวหน้าแม็กก็ไม่ได้ทำอะไรมั้ง ว้าว ตองตางเนี่ยนะ โอ้ ขอโทษครับ ขอโทษครับ โอ้ คุณเป็นลูกค้าเหรอ โอ้ย ลืมเลย คนที่หนึ่ง คนที่สอง ว้าว ขอซิ่งหน่อยนะครับ อุ้ย ตองตางเงี้ยง คนที่สามมาแล้วครับ มา มา โอ้ย ขอโทษ เอ้ย ไอ้นี่มันแก๊งโจรนี่นะ ทุกคน เร็วๆ คนที่สี่ โอเค ตู้ไปแล้ว มันจะปล้นตู้ มันจะปล้นตู้ ผมขอขับหนีก่อนนะครับ ไม่สิ ผมไม่ขับหนีหรอก ผมจะบายบาย นี่แน่ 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 Goodbye my friend ตู้ไปแล้วโว้ย โอ้ ระเบิดต่อหน้าเลย ลงครับ โอเค ลงแล้วใช่ไหม ส่วนผมก็งี้เลย โอ้โห คุณนี่ คนนี้เขาจะไปตรงสะพานตรงนู้นเลยเหรอ โอ้ย จะโดนรถชนไหมเนี่ย เออ คุณครับ ขับสวนเลนอย่างนี้เลยเหรอ เออ ใช่ครับ โอ้ย ช่วยด้วย โอ้ย ระวังเกิดอุบัติเหตุนะ เดี๋ยวหัวหน้าแม็กว่า เออ หัวหน้าแม็กว่าแล้วตู้ชิบหายเลยนะ เดี๋ยวตู้เปิดโหมดมืดนะ อ้อ คุณลงแล้วครับ ผมขอไปกลับรถก่อนนะครับ โอ้ย อะไรเนี่ย เอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย จิ๊บ โอเค เร็วๆ กว่า เออ ขับตรงกลางก็ได้เว้ย ไม่เสียหายหรอกมั้ง แหม แต่อย่าชอบความท้าทายอ่ะ เอ้ย รถดับเพลิงทางนั้นอ่ะ เออ งี้เลย ส่วนนี้ เออ นี่แน่ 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 โอ้ย โอ้ คุณ ขอบคุณครับ แต่ผมต้องไปโรงพยาบาลก่อน ไอ้เหี้ย โอ้ my god คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่าเสียงฟ้าร้อง เดี๋ยวผมจะทนไม่ไหว ไอโอ ขอโทษ อาจจะสั้นนิดนึงนะครับ อาจจะสั้น โอ้ย ช่วยด้วย เออ เออ โอ้ย ขอบคุณไอ้รถคันนั้นน่ะ เออ โอ้ ลูกค้าคนที่สี่ เออ ผมไม่ไป โอเค ขอโทษนะครับ เออ แหวน โอ้ย มันเปรี้ยว โอ้ย เออ เอ้ย เออ ไม่นะ เออ ตู้ขับเป็นไงของตู้ให้มันโคตรสิ่งนี้วะเนี่ย โอ้ย ไอ้เย่ ไอ้รถดับเพลิงบ้า โอ้โห เสียงฝนเนี่ย โอ้ย คลิปนี้สั้นแน่นอน ช่วยตัวด้วย ไอ้แก๊งนี้ แก๊งโจรใช่ไหมเนี่ย ช่างมาเถอะ โอ้ย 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 หนึ่งในแก๊งโจร โอ้ย ตองกลางเงี้ยงเงี้ย ลูกค้าคนที่สามจะไปไหน โอ้ คุณไปตึกสีฟ้านั้นใช่ไหม กรณีพิเศษครับ โอ้ คุณลงตรงนี้ทำไม ผมไม่ให้คุณลงตรงนี้นะครับ ผมไม่ให้คุณลงตรงนี้หรอก คุณต้องไปตรงนั้น นี่ คุณต้องไปตรงนี้ เออ ขอตัดไปคนที่สุดท้ายได้ไหม โอเค คนสุดท้าย จะไปไหนหรอ โอ้ ไปศูนย์กลางเลยเหรอ นี่ศูนย์กลางครับ คุณไปรูเลมอนดูด โอเค ผมจบคลิปไว้แค่นี้ละ ฝนตก มันอย่างนี้แหละ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย มันทน โอ้ เสียงฝนไม่ได้จริงๆ อ่ะ ใช่ไหมอะ โอ้โห เสียงนี้ ผมขอไปละ บ๊ายบาย